สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอไอเดียนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานคลิปหนีบกระดาษนะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับ เผื่อจะเป็นแนวทางหรือเป็นไอเดียที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไอเดียที่หนึ่งเนี่ยก็คือการเอามาทำเป็น แปรงทาสีนะครับ ซึ่งเราต้องใช้งานร่วมกับแปรงทาสีเก่าของเราที่มันเสียแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะ เราเอาเฉพาะส่วนที่เป็นไม้นะครับของแปรงเนี่ยเก็บไว้นะครับ แล้วก็เอาตัวคลิปนะครับหนีบกระดาษของเราเนี่ยไปเจาะรูสองรูครับ แล้วก็เอามายึดติดกับตัว ไม้ของแปรงเก่าของเรานะครับ โดยใช้สกรูสองตัวนะครับ แล้วก็ยิงยึดติดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับให้เราหาฟองน้ำมาครับ แล้วเราก็ตัดฟองน้ำเนี่ยให้ได้ขนาดที่พอเหมาะนะครับ แล้วก็ใช้ตัวคลิปหนีบกระดาษของเราเนี่ยหนีบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจะสามารถนำไปใช้เป็นแปรงทาน้ำยาทาไม้ทาเหล็กอะไรต่างๆได้นะครับ ซึ่งก็ต้องลองดูนะครับว่าเหมาะสมแบบไหนนะ เพราะบางทีเนี่ย ตัวฟองน้ำของเราเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมกับบาง วัสดุนะครับ เพราะพวก ทินเนอร์หรืออะไรเงี้ยนะมันอาจจะกัดตัวฟองน้ำของเราเนี่ยขาดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำยาทาไม้ทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ครับ ข้อดีเลยนะครับ หลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเอาตัวฟองน้ำที่เราใช้เนี่ยนะครับทิ้งไปแล้วก็เวลาจะใช้อันใหม่ก็สามารถที่จะเอาอันใหม่มาใส่ได้นะครับ อันที่สองนะครับก็คือการที่ใช้ในการเก็บนะครับ พวก ของที่มันมีสายนะครับ อันนี้เนี่ยอย่างเห็นของผมเนี่ยจะเป็นลูกดิ่งนะที่ผมใช้ในการวัดนะครับ ระดับอะไรต่างๆของเสาอะไรพวกนี้นะครับ เวลาเก็บเนี่ยผมก็จะทำการนะครับมัดๆไว้มันก็จะยุ่งยากในการใช้งานนะ เราก็ใช้ตัวคลิปหนีบกระดาษนี่แหละครับ เอามาทำการจัดเก็บแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะ ดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้งานได้สะดวกมากเวลาเราจะใช้งานนะครับ แล้วก็จัดเก็บได้อย่างสะดวกด้วยนะครับ อันนี้สามารถเอาจะเอาไปประยุกต์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดเก็บพวกที่มีสายนะครับ อย่างตัวหูฟังอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ สามารถจัดเก็บได้เหมือนกัน ถัดมานะครับ เรื่องของสายไฟเนี่ยต้องบอกในห้องเก็บของของผมหรือว่าห้องเครื่องมือของผมเนี่ยมีสายไฟเกี่ยวกับสายชาร์จแบตนะครับ เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็จัดวางไม่เป็นระเบียบเวลาจะใช้งานเนี่ยก็นะครับหายากใช้งานยากนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้ตัว คลิปหนีบกระดาษนี่นะครับ สามารถมาหนีบนะครับ รวบสายไฟเนี่ยของเราเก็บให้เป็นระเบียบได้มากยิ่งขึ้นครับ ถัดมานะครับ เราก็สามารถใช้ตัวคลิปหนีบกระดาษเหมือนกันนะครับ จัดเก็บตัวปลั๊กของสายไฟได้นะครับ สามารถที่จะเอามาจัดเรียงไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็หาเป็นป้ายหรืออะไรเนี่ยครับ เขียนติดไว้หน่อยก็ได้นะครับ เราจะได้รู้ว่าปลั๊กแต่ละอันเนี่ยเป็นของที่ชาร์จอะไร หรือว่าเอาไว้ใช้งานสำหรับอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ สามารถเอาไปใช้กับบริเวณอื่นที่อื่นในบ้านของเราก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะคอมหรือว่าโต๊ะทำงานอะไรต่างๆ ที่มีการเสียบปลั๊กอะไรพวกนี้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมเอามาเอามานำมาใช้ก็คือเรื่องของตัวสายไฟที่มันอยู่บริเวณตามขอบนะครับ ขอบอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาหนีบนะครับสายไฟเนี่ย ให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นได้นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาหนีบบริเวณขอบมุมโต๊ะของเรานะครับ เอาพวกอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องมือช่างที่เราใช้งานในงานของเราเนี่ยครับ เอามาใส่ได้นะครับ เสียบไว้เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ เวลาเราทำงานก็สามารถที่จะเอามาห้อยแบบนี้ได้นะครับ ตรงหูของตัวที่หนีบกระดาษของเรา อีกหนึ่งอย่างนะครับ เราสามารถเอาไปแขวนปฏิทินได้นะครับ เป็นปฏิทินที่ปกติเราตั้งโต๊ะนะครับ เราอยากจะไปแขวนนะครับ แล้วก็ใช้ร่วมร่วมกับปากกาของเราเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาไปเสียบได้เหมือนกันนะครับ เสียบไว้กับตัวคลิปหนีบกระดาษของเรา เวลาจะใช้งานก็ดึงออกมาได้ อีกหนึ่งไอเดียนะครับ ก็คือทำเป็นที่ตั้งนะครับ โทรศัพท์ของเรานะครับ ซึ่งเอาแบบง่ายๆเลยก็คือเอาไปหนีบนะครับ แต่เราต้องหาขนาดที่มันเหมาะสมหน่อยนะครับ ไม่ใช่เล็กเกินไป ถ้าเล็กเกินไปเนี่ยมันอาจจะหนีบแรงนะครับ เราต้องหาขนาดที่มันพอดีนะครับ หนีบไม่แรงมาก แล้วก็หนีบบริเวณขอบๆนะครับ แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้สองอันนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ อ่า องศาของโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันก็จะ น่าจะเหมาะสมยิ่งขึ้นนะ มันก็จะเอียงๆหน่อยประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ทำให้เราเนี่ยใช้งานแล้วก็มองได้ง่ายยิ่งกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นสองไอเดียสำหรับการใช้งานกับโทรศัพท์นะครับ ถัดมานะครับ ก็คือเรื่องในห้องน้ำเราก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ยาสีฟันนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาใช้งานไปเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปพับ แล้วก็เอาตัวคลิปหนีบกระดาษของเราเนี่ยไปหนีบได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เราใช้งานเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น เราไม่ต้องไปบีบนะครับ ไล่บีบตอนที่เราใช้งานนะครับ หรือจะเป็นที่โฟมล้างหน้าก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไอ้มีดโกนหนวดเนี่ยนะครับ เวลาเราจะ ไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยบางทีเราต้องพกไปด้วยนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะป้องกันไม่ให้มัน บาดเราได้นะครับ สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของนะครับ ตัวสมุดเนี่ยบางทีเราก็จะมีพวกปากกาหรือดินสอนะครับ เวลาจะ ใช้งานหรืออะไรเงี้ยบางทีก็หาไม่เจอนะครับ ถ้าเราเอาคลิปหนีบกระดาษเนี่ยมาหนีบนะครับ ปากกาหรือดินสอเนี่ยให้ติดกับตัวสมุดของเราเนี่ย มันก็จะแนบติดกันไปแบบนี้ แล้วก็เคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ ก็นี้ก็เป็นไอเดียทั้งหมดที่ผมมาเสนอนะครับ ผมก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียที่มีประโยชน์นะครับ สามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ในงานของเรานะครับ ผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ